ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
<laughs> สภาพนายก ซอฟต์พาวเวอร์ ใส่กางเกงช้างมาทำงาน <laughs> โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ยนะ นี่ฮะ นายกขอความร่วมมือนะมีการประชวนข้าราชการนะใส่กางเกงช้างมาทำงานอีกโอ้แต่จริงๆมันไม่ได้เกงช้างหรอกมันเป็นกางเกงลายต่างๆนั่นแหละนะครับประจำจังหวัดนะแต่ละจังหวัดก็จะมีลายของเขาอะนะแต่ลายม้าลายแมวลายเสือลายสิงห์ลายกระต่ายและอะไรเนี่ยนะครับแต่คือมันทรงกางเกงลายช้างนั่นแหละเนี่ยนายกใส่ด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็เดินแช่แวบแช่แวบแช่แวบกูกูจะบัวกูจะบ้านะกูจะรั่วนะครับแล้วใส่คนเดียวไม่พอนี่เอารัฐมนตรีมาใส่ยืนโอ้โหดูสภาพสิท่านผู้ชมนะดูสภาพซอฟต์พาวเวอร์อือหือเจริญละประเทศไทยเจริญละนะครับไอ้พวกแสดงก็อวยอยู่นะพวกแสดงตัวเนี้ยเอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะก็ใส่กันทั้งหมดเลยนี่คะก็สวยกันนี่คะอืมนะสมองนะครับมันเหมาะสมไหมเนี่ยนะเออมึงจะให้ใส่กางเกงช้างมาทำงานเนี่ยเหมาะสมไหมโอ้โหแฟชั่นนะแฟชั่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ข้าราชการบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่กูต้องไปซื้ออีกแล้วเหรอ <laughs> เงินเดือนก็น้อยน้อยอยู่แล้วข้าราชการไทยนะครับนี่กูต้องไปถอยกางเกงมาอีกแล้วเหรอตัวเท่าไหร่เนี่ยแล้ววันหนึ่งต้องใส่อาทิตย์หนึ่งต้องใส่กี่ตัววะห้าตัวตัวละกี่ร้อยวะเนี่ยตัวละสองร้อยนะซื้อเป็นพันอีกหมดเป็นพันอีกโอ้ยนะครับโอ้ยนะปัญหาประเทศชาติมีเยอะแยะมึงไม่แก้นะมึงมาหมกมุ่นกับไอ้กางเกงซอฟต์พาวเวอร์ชุดซอฟต์พาวเวอร์นะราคาข้าวตกต่ำเนี่ยนะกางเกงซอฟต์พาวเวอร์นี่มึงช่วยอะไรได้ไหมนี่ไงสมใจคนเสื้อแดงสมใจยุคประชาธิปไตยสมใจยุคซอฟต์โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยไม่รู้จะไม่รู้จะหัวเราะยังไงล่ะ <laughs> เห็นแล้วเวทนานะครับ <coughs> เวทนาซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะเอานี่แหละคือความภูมิใจของคนเสื้อแดงเนี่ยนี่คือความภูมิใจของนางแบกนายแบก โอ้ย นะ เออนะครับเดี๋ยวว่างๆก็พาลูกมาเล่นสนามอีก นะ เออเราบอกอะไรนะบอกเวลาเลิกงานแล้วเล่นได้ไม่เป็นไร คนเรามันต้องมีความสุขกันบ้างพาลูกมาวิ่งเล่นสนาม เออนะเออดีดีมากครับดีมากเอาเลยฮะตามสบายครับนะ เชิญซอฟต์พาวเวอร์กันต่อไปประเทศชาติจะชิบหายยังไงก็ช่างมัน นะประเทศชาติจะชิบหายวายวอดยังไงก็แล้วแต่ เออ สนใจอยู่ซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละ เนาะ โอ้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ